วันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรก และฉัน Fahsaiii ก็ได้เข้ามาบรรจุวันนี้เป็นวันแรกเหมือนกัน ในการทำงานวันแรก ฉันก็ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี และนักเรียนที่น่ารักกับฉัน แต่มาวันหนึ่ง ฉันก็ได้ถูกมอบหมายให้ได้รับบางอย่าง
อ้าวหนูชลินทิพย์ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ยเพิ่งเคยเจอกันย้ายมาใหม่เหรอลูก
สักพักแล้วนะคะ
ไม่เคยเห็นกันเลยหนูไปประจำชั้น4/1ได้ไหมลูกคนเก่าเขาย้ายไปโรงเรียนใหม่แล้วลูก
อ๋อได้ค่ะ4/1ใช่ไหมคะ
ฝากดูแลน้องๆ4/1ด้วยนะลูกนะ
ได้ค่ะจะทำให้เต็มที่นะคะ
ขอบคุณจ้าลูก
ค่ะ
ครูมาแล้วครูมาแล้วนี่ครูใหม่อ่ะ
ค่ะ
ว่า
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครูชื่อครูสรินทิพย์นะคะชื่อเล่นชื่อครู Fahsaiii นะคะรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของเรียนชั้นม.4/1 ทุกคนค่ะค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราได้เจอกันเนาะครูก็จะขอเช็คชื่อพร้อมแนะนำชื่อเล่นของนักเรียนทุกคนนะคะค่ะวรรณพร
มาค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
พอลลี่ค่ะ
ค่ะธมลวรรณ
มาค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อออยค่ะ
สุดท้ายนะคะณัฐพงศ์
เพื่อนไม่มา
อ๋อค่ะเขาชื่อเล่นชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อน็อตค่ะ
ค่ะครูคะพอจะมีเวลาว่างสักนิดไหมคะ
ว่าไงลูก
ครูรู้จักคุณณัฐพงษ์ไหมคะ
อ๋อไอ้น็อต
ใช่ค่ะ
ทำไมลูก
คือเขาไม่มาโรงเรียน2-3 วันแล้วค่ะคือติดต่อไม่ได้เลยอะค่ะ
หนูลองโทรหาพ่อแม่กันหรือยังลูก
หนูยังไม่มีเบอร์ติดต่อเขาเลยค่ะ
เดี๋ยวลองดูในสมุดพกนะลูกได้หรือยัง
ยังเลยค่ะว่าจะไปติดต่อทางวิชาการอยู่อะค่ะ
หนูยังไม่รู้บ้านใช่ไหมลูกบ้านมันอยู่ท้ายซอยเนี่ย
อ๋ออยู่ตรงใกล้แถวนี้เองเหรอคะ
ใช่มันอย่างว่าแหละมันเป็นมาตั้งแต่มต้น
อ๋ออ้าวครูเป็นที่ปรึกษาเก่าเขาเหรอคะ
ใช่ครูก็อย่างหนูเนี่ยแหละมาใหม่ได้เป็นที่ปรึกษาครูก็ไปตามบ้านมันน่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะ
แต่มันพ่อแม่มันมีปัญหากัน
อ๋อแล้วเด็กก็
ก็มีปัญหามาถึงทุกวันเนี่ยแหละ
อ๋อค่ะ
เออตั้งแต่ตอนนั้นยาวถึงตอนเนี้ยมันไม่มาเหมือนเดิม
อืม
อืม
ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปลองโทรหาพ่อแม่เขาค่ะถ้าโทรไม่ติดเดี๋ยวหนูจะไปหาเขาที่บ้านค่ะ
เออมีอะไรให้ช่วยก็บอกนะลูกนะช่วยกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลองโทรหาพ่อแม่น็อตก่อนละกันอ้าวตัดสายแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองไปที่บ้านก็ได้ น้องคะน้องคะรู้จักบ้านน็อตไหมคะ
หลังที่พี่เลยมาเมื่อกี้
อ๋อ
พี่มาหาใครหรอ
พี่ว่าจะมาหาเขาอะค่ะพอดีว่าเขาไม่ไปโรงเรียนพี่ก็เลยจะมาตามอะค่ะ
หนูไม่รู้ว่ามีคนอยู่บ้านไหมอะพี่หนูไม่เห็นหลายวันแล้วว่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวหนูพาไปปะ
ได้
ไปดีพี่ หลังเนี้ยแหละพี่แต่หนูอะไม่รู้หรอกว่ามีคนอยู่เปล่า
นี่แล้วเขาอยู่กันยังไงเนี่ยมัน สภาพบ้านมันดูเหมือนจะอยู่ไม่ได้เลยนะ
มันไม่ค่อยกลับมาหรอกพี่มันมาแค่นอนแล้วก็ออกไปแล้ว
โอเคขอบคุณมากค่ะ
หนูไปแล้วนะพี่แฟนหนูมารับบ๊ายบาย
โอเค จ้ะ น็อตอยู่ไหมลูก มีใครอยู่ไหมคะ อืม โห ก็ใกล้จะ6 โมงแล้วอ่ะคงไม่มีใครมาแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวเอาไว้มาใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน
นี่คุณมาบ้านฉันทำไมเนี่ย
เออครูเป็นครูของน็อตอะค่ะพวกคุณใช่พ่อแม่น็อตไหมคะ
ใช่จ้ะแล้วทำไมเหรอ
คือพอดีว่าน็อตเขาไม่ไปโรงเรียนหลายวันเลยค่ะทางโรงเรียนก็ติดต่อไม่ได้ครูลองโทรหาคุณพ่อคุณแม่แล้วโทรไม่ติดค่ะก็เลยลองมาหาที่บ้านค่ะก็ไม่มีใคร
แล้วก็เห็นมันใส่ชุดนักเรียนไปทุกวันเนี่ยพ่อมึงดูลูกไงเนี่ย
จะไปรู้ไหมก็อยู่ด้วยกันอ่ะ
เอ้า
คือทางโรงเรียนติดต่อน็อตไม่ได้ใช่ไหมคะครูก็เลยมาหาที่บ้านทีเนี้ยคุณพ่อคุณแม่พอที่จะสามารถติดต่อให้น้องไปโรงเรียนได้ไหมคะ
โอ๊ยมันก็อยู่ร้านเกมตามภาษาเด็กของมันนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอค่อยมาพบมันอีกรอบนึง
โอเคค่ะ
ไปไปไปฉันจะกลับบ้านฉันไปไปไปออกไปออกไปไป
น็อตน็อตใช่ไหม
ใช่ครับ
ครูมาตามทำไมไม่ไปเรียนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับแค่ไม่อยากไปเฉย
ทำไมล่ะที่โรงเรียนมันไม่สนุกเหรอ
ๆไม่ครับไม่สนุกอะไรเลยครับ
ไปเจอ
อยู่ข้างนอกสนุกกว่า
ไปเจอเพื่อนไปเจอความรู้ไปเจออะไรใหม่
เพื่อนข้างนอกก็มีครับรถคนละคัน
ๆแต่นี่มันก็จะใกล้สอบแล้วนะงานเธอก็ไม่ส่งหลายวิชาเธอก็จะติดรอหลายวิชาแล้ว
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็โดนปลดออกเอง ชิวๆครับอาจารย์
เฮ้ยน็อตไปเว้ย
ไปะ
น็อตไปโรงเรียนกันเถอะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวครูช่วยเอง
ครูจะช่วยผมได้จริงเหรอครับ
ได้สิลองเล่ามา
คือผมไปเรียนแล้วไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ
เพื่อนไม่ค่อยคุยด้วยใช่ไหม
เพื่อนไม่คบครับ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าที่เธอไม่ค่อยไปโรงเรียนหรือเปล่าลองไปสิมาเดี๋ยวครูช่วย
คุณแน่ใจจริงๆนะครับว่าผมจะมีเพื่อน
ค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้ไปเรียนครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องโครงสร้างครอบครัวนะคะ โครงสร้างครอบครัวนะคะ นักเรียนก็จะต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง แล้วก็สมาชิกในครอบครัวของตนเองนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ก็มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ คุยอะไรกัน
ไม่มีอะไร
เรียนต่อเนาะ โครงสร้างครอบครัวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกครอบครัวนะคะที่เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด นักเรียน ครูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง คือเมื่อตอนเด็กๆอ่ะครูก็เคยเป็นเด็กที่ไม่ดีไม่ค่อยตั้งใจเรียนมาเรียนมากไม่มาเรียนมากมาก่อน เออสอนอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
เออ
แต่วันเนี้ยพี่บานมารับนะคะ
แหม่ผู้ชายมารับทั้งวันเลยเนาะ
ก็งี้แหละ
มาเรียนได้แล้วคุณครูให้มาตาม
ไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวไปเอง
เอออะไรนักหนาวะ
ยุ่งวุ่นวาย
อ่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันแล้วนะ เปิดหน้าที่ 42 พวกเธอสองคนมาสายแล้วนะชลินทิพย์
ก็ดีกว่าไม่มาเรียนนะคะ
ว้ายมาเถียงอื้อหือแบบนี้มันได้เหรอเรามันจะเรียนไม่จบนะเธอน่ะทำตัวแบบเนี้ยหนังสือก็ไม่เอามาเรียน
ค่ะ
ไม่พยายามอะไรเลยชีวิตเนี้ย ให้มันเจริญเจริญนะลูก
หิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปหากินไหนกันบ่ายแล้ว
เฮ้ย นี่ใช่เพื่อนที่สอบได้ที่หนึ่งของห้องป่ะ
ใช่เหรอ เก่งว่ะเก่งเก่งเก่งมากเก่งเก่ง
เดี๋ยวเย็นนี้เลี้ยงไอติม
นี่ขอบคุณนะ
ไม่ได้เก่งค่ะการเรียนอ่ะไม่สำคัญอะไรกันมากมายเลย
มึงแต่ถ้าปีนี้เก่งกูไม่ถึงของแม่กูย้ายนะเว้ย
เฮ้ยย้ายจริงเหรอถ้ามึงย้ายแล้วกูจะอยู่กับใครวะ
งั้นเราก็ไปตั้งใจเรียนป่ะมึงไปกับกูป่ะ
เอางั้นเหรอ เออเออกูจะพยายาม
สู้นะมึง
โอเค นิดนิดเราขอนั่งด้วยได้ป่ะ ไม่ต้องตกใจเราไม่ได้มาแกล้ง เออขอโทษนะที่เคยแกล้งตัวเองมาก่อน
ไม่เป็นไรเราไม่โกรธหรอก
เราเป็นเพื่อนกันได้เปล่า
ได้สิ
และฉันก็กลับมาตั้งใจเรียน และกลับมาเป็นที่รักของเพื่อนอีกครั้ง จนฉันนั้นสามารถสอบบรรจุได้
Fahsaiii
ว่าไง
ดูผลสอบยังออกแล้วเด้อ
โอเคแป๊บนึงนะ เฮ้ยติดว่ะ
อุ้ยดีใจด้วยเด้อ
เฮ้ยขอบคุณนะ
เดี๋ยวเจอกัน
โอเคบ๊ายบาย เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละพวกเธอก็ต้องเข้าใจเพื่อนกันหน่อยนะ
เราก็ขอโทษเพื่อนทุกคนเลยนะที่เมื่อก่อนเราทำตัวไม่ดีแต่ ตอนนี้เราจะปรับตัวเป็นคนใหม่แล้ว ขอโทษจริง
เราก็ขอโทษเหมือนกัน
โอเคเราก็ขอโทษเหมือนกันนะ
โอเคค่ะตั้งใจเรียน
และน็อตก็ได้กลับตัวมาเป็นเด็กที่สนใจเรียน จนได้รับรางวัล นักเรียนเรียนดี และครูอย่างฉันก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้ช่วยเหลือให้เด็กคนหนึ่งให้มีเส้นทางชีวิตที่ดีกว่าเดิม